สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยมีเฮ คณะทำงานบริหารสมดุลน้ำตาล ยอมขึ้นราคา สอง บาทนะคะ หลังพบว่าต้นทุนการผลิตอ้อยปีนี้สูงมาก เผยถึงราคาปุ๋ยสูงเฉลี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากสงครามรัสเซียและก็ยูเครนนั่นเองค่ะ ขณะที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นนะคะ เฉลี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลจะได้หารือกันและก็ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับข้อเท็จจริงสถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล โดยเฉพาะประเด็นต้นทุนการผลิตอ้อยที่สะท้อนราคาน้ำตาลนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะก็พบว่าต้นทุนการผลิตอ้อยปีนี้สูงมาก โดยเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อไร่ค่ะ ซึ่งผลผลิตตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะราคาปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะช่วงเพราะเป็นช่วงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งขณะเดียวกันราคาน้ำมันก็สูงขึ้นเฉลี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับผลกระทบจากสงครามเช่นเดียวกันค่ะ และก็ยังมีต้นทุนยาปราบศัตรูพืชต่างๆ ค่าขนส่งที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลจากปัญหาภัยแล้ง ฝนตกน้อยนะคะ ทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องสูบน้ำนะคะ มากขึ้น ทำให้ใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นด้วย และก็ภัยแล้งยังทำให้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยลดลงมาเหมือนกันนะคะ จากอ้อย สิบถึงสิบเอ็ด ต้นต่อไร่ และเคยสูงสุดถึง สิบสอง ตันต่อไร่ เป็น เก้าถึงสิบ ตันต่อไร่เท่านั้นนะคะ ซึ่งนี้นะคะจากต้นทุนที่ชาวไร่อ้อยกำลังประสบปัญหาอยู่เวลานี้นะคะ ทำให้คณะทำงานได้รับข้อมูลรอบด้านเลยค่ะ จนเกิดความเข้าใจชาวไร่อ้อยนะคะ โดยเบื้องต้นคาดว่าจะอนุมัติให้ราคาน้ำตาลหน้าโรงงานปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณ สอง บาทต่อกิโลกรัม เป็นอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ขณะที่ราคาขายปลีกยังคงควบคุมนะคะ ส่วนจะอยู่ในระดับใดคณะทำงานจะพิจารณาที่ราคาที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ด้วยสาเหตุจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น โดยเฉพาะปุ๋ยและน้ำมัน ประกอบกับผลการผลจากราคาน้ำตาลโลกที่เพิ่มขึ้นเป็นระดับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ยังจูงใจให้ผู้ส่งออกเลือกส่งออกมากกว่าขายในประเทศค่ะ อาจจะทำให้ตลาดในประเทศตึงตัว ซึ่งที่ผ่านมานะคะ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ จึงออกประกาศขึ้นราคาน้ำตาลหน้าโรงงาน สี่ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ จาก สิบเก้าถึงยี่สิบ ต่อก็มาเป็น ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ คณะกรรมการว่าด้วยสินค้าราคาและบริการ ได้ออกประกาศเป็นสินค้าควบคุม และก็กำหนดราคาน้ำตาลหน้าโรงงานกลับไปที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิม ทำให้ชาวไร่อ้อยออกมาเคลื่อนไหวนะคะ เตรียมตัวปิดโรงงานน้ำตาล จึงมีการตั้งคณะกรรมการคณะทำงานความสมดุลในในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายขึ้น เพื่อหาข้อยุติดังกล่าว จึงเป็นที่มาตอนนี้ว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับน้ำตาลหน้าโรงงานเพิ่มขึ้นประมาณ สอง บาทค่ะ อันนี้คือหาทางออกร่วมกันนะคะ ชาวไร่อ้อยก็มีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยว่าจะมีการขายอ้อยในราคาที่สูงขึ้นนะคะ